สวัสดีเช้านี้ที่ฟาร์มนะคะ วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ตอนนี้คุณยายอยู่หน้างานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ ดูบริบทด้านบน แล้วก็โรงเรือนไม้นะคะ แล้วก็ลงมาที่หน้างาน ตอนนี้คนงานยังไม่มานะคะ คุณยายก็มารดน้ำก่อนนะคะ มารดน้ำบ่อมันหมักยีสต์นะคะ ตรงนี้ ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ ทีมงานของช่างหมูนะคะ ช่างหมูเป็นช่างที่เราเพิ่งใช้บริการครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยอมรับในน้ำใจของช่างหมูนะคะ ดูแลใส่ใจแล้วก็เต็มที่กับคุณยายด้วยการทำงานที่รอบคอบ ที่ใส่ใจทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าอุปกรณ์ครุภัณฑ์ เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะคะ ตั้งแต่การวางแผนการวางงานว่าจะทำยังไงลักษณะไหนนะคะ ก็เป็นช่างที่คุณยายพึงพอใจนะคะ ช่างหมูเป็นช่างที่อยู่บ้านจักจรูกนะคะ อยู่บ้านจักจรูก ก็โอเคนะคะ โอเค คุณยายพึงพอใจในงานที่เขาทำนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ 60% แล้วนะคะ ก็เหลือเก็บงาน แล้วก็เหลือผนังด้านหลัง แล้วก็โครงหลังคาตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณช่างหมูนะคะ ที่เต็มที่กับคุณยายนะคะ พี่น้องท่านใดที่จะต้องการใช้บริการของช่างหมูนะคะ เพราะว่าคุณยายถือว่าผ่านงานเลยนะคะ งานยังไม่เสร็จนะคะ แต่คุณยายสามารถให้คะแนนเขาได้นะคะ ก็ทักมาหาคุณยายได้นะคะ ถ้าจะใช้บริการของช่างหมูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ